พี่มีการสแกนขายสินค้าเพิ่มเข้าไปในตัว System นะครับ ตัวหนังสือใหม่ของเราเนาะมันก็จะไปวางทับตัวรูปภาพของเราอย่างสวยงามนะครับ แบบที่เราต้องการเลย
Panda, panda, panda. I got broads in Atlanta. Just to lean the family. Credit cards and the scammers. Hitting the licks in the band.
สวัสดีครับพบกับพี่หนึ่ง First One อีกครั้งนะครับใน Easy Excel ทำทุกวันมันก็ง่ายนะครับ วันนี้พี่จะมาสอนน้องๆทำตัวลายน้ำนะครับ ตัว Background ของ Excel นะครับ ลายน้ำคืออะไรเนาะคือสมมุติว่าพี่อยากจะตกแต่งไฟล์เนี่ยครับ แล้วก็พี่อยากจะให้ไอ้รูปโลโก้อะมันอยู่อย่างเงี้ย พี่อาจจะมองว่าไม่สวยนะครับ พี่อยากจะให้มันมาอยู่ตรงนี้เลยนะครับ อยู่ตรงกลางข้อมูลของพี่เลยนะครับ แต่ให้ตัวหนังตัวรูปภาพเนี่ยครับมันไปอยู่ด้านหลังตัวหนังสือนะครับ จะได้ทำให้เราสามารถมองเห็นตัวหนังสือได้ด้วยนะครับ แล้วก็เห็น background ได้ด้วยเนาะ วิธีการนะครับ วิธีการแล้วก็เริ่มจากเนาะเปิดชีตใหม่ขึ้นมาชีตหนึ่งนะครับ เสร็จแล้วนะครับเราก็ลบไอ้พวกเส้นตารางนี้ออกเนาะโดยการมาที่ View ครับ แล้วก็กดที่ Grid Line นะครับ หลังจากนั้นนะครับให้เรานะครับไปที่รูปภาพของเราเนาะ Copy รูปภาพมานะครับ แล้วก็เอามาวางในตัวที่เราเปิดไว้นะครับ เสร็จแล้วเราก็ขยายมันครับให้มันอยู่ในจุดที่เราต้องการเนาะ ก็อย่างเช่นตรงนี้นะครับพี่อยากจะให้รูปภาพเนี่ยมันอยู่บริเวณนี้นะครับ บริเวณนี้เลยเนาะ ดังนั้นนะครับพี่ก็จะขยายตัวนี้ครับให้อยู่ในไว้ใกล้เคียงกับบริเวณที่เราต้องการนะครับ เสร็จแล้วเราก็คลิกขวาที่รูปภาพนะครับ แล้วก็ไปที่ Format Picture นะครับ เลือกตัวรูปภาพนะครับ มาที่ Picture Transparency นะครับ ปรับให้เหลือสักประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ คือพี่อยากจะให้รูปมันจางๆเนาะ ไม่งั้นเนี่ยถ้าเกิดรูปมันเข้มไปเวลาที่ตัวหนังสือมันมาแล้วเนี่ยมันจะทับตัวรูปภาพนะครับ แล้วมันจะมองไม่เห็นเนาะ เสร็จแล้วนะครับ พี่จะตัดรูปภาพรูปนี้ครับ เอาไปวางนะครับ เป็นรูปภาพใหม่เนาะ โดยการมาที่ Snip นะครับ ถ้าใครยังไม่มีโปรแกรม Snip อยู่ตรงนี้เนาะ ก็สามารถพิมพ์หาได้นะครับ เข้ามาที่ตัวแว่นขยายนะครับ แว่นขยายตรงนี้นะ แล้วก็พิมพ์คำว่า Snip นะครับ S N I P นะครับ เนี่ยครับ ตัว Snip เนี่ยมันจะเป็นรูปกรรไกรเนาะ หน้าหน้าตาอาจจะไม่เหมือนกันนะครับ แต่ละเวอร์ชันของ Excel จะมีหน้าตาที่ไม่เหมือนกัน แต่ก็หลักๆจะเป็นรูปกรรไกรเนาะ แล้วก็คลิกมันขึ้นมาเลย ฟึบ อ่า เสร็จแล้วเราก็กดที่ New ครับ แล้วเราก็ไปคุมนะครับ มันจะมีเครื่องหมายบวก เมาส์เราจะกลายเป็นเครื่องหมายบวกใช่ไหม เราก็ไปคุมนะครับ เอาเฉพาะไอ้เนื้อสีขาวๆมานะครับ ตัวที่เป็นหัวตารางกับชื่อชีตอะไรไม่ต้องเอามาเนาะ เสร็จแล้วนะครับ เราก็ปล่อยมือเนี่ย เราก็จะได้เป็นรูปภาพของเรามาแล้วนะ รูปภาพของเราก็จะเป็นประมาณนี้ นี่คือรูปภาพที่จะเป็น background ของเรานะครับ เสร็จแล้วกด save นะครับ save ปุ๊บนะครับ แล้วเราก็เปลี่ยนชื่อนะครับ เป็นอะไรก็ได้ที่เราจำได้เนาะ เดี๋ยวพี่พิมพ์ว่า background แล้วกัน B A C K G R O U N D นะครับ background เสร็จแล้วพี่ก็กด save นะครับ ตอนนี้รูปภาพของพี่จะอยู่ที่ desktop นะครับ เดี๋ยวลองไปดูนะ อ่า อยู่นี่เห็นไหมครับ background เนาะ เป็นรูปภาพของเรา พอเราได้อย่างนี้แล้วปุ๊บเนาะเราก็มาที่หน้าที่เราต้องการจะเอาตัวรูปภาพมาวางเป็นลายน้ำเนาะเสร็จแล้วนะครับเราก็ไปที่ Page Layout นะครับแล้วก็ไปที่ Background นะครับคลิกขึ้นมาเลยนะครับพอเราคลิกเสร็จนะครับถ้ามันขึ้นแบบนี้นะครับไม่ต้องตกใจนะครับให้เรามาที่ Work Offline นะครับเนื่องจากว่าตอนนี้ไฟล์ของเราวางอยู่ที่หน้า Desktop เนาะมันไม่ได้ออนไลน์นะครับให้เรากดที่ Work Offline นะครับเดี๋ยวหน้านี้มันจะขึ้นมาเองนะครับเราก็ไปที่ Desktop นะครับแล้วก็มาเลือกนะครับในส่วนของไฟล์ของเราที่เป็นรูปภาพที่ชื่อว่า Background นะครับอ่ะคืออยู่ตรงนี้เนาะแล้วก็คลิกนะครับเสร็จแล้วกด Insert แค่นี้นะครับเราก็จะสามารถได้พื้นหลังของเรามาอย่างง่ายดายเลยเนาะ ทีนี้นะครับเวลาที่เรามีกิจกรรมใดๆเนาะสมมติว่าพี่มีการสแกนขายสินค้าเพิ่มเข้าไปในตัว System นะครับตัวหนังสือใหม่ของเราเนาะมันก็จะไปวางทับตัวรูปภาพของเราอย่างสวยงามนะครับแบบที่เราต้องการเลยเนาะแล้วนะครับหลังจากนั้นเนาะสมมติพี่พี่มีการบันทึกรายการเข้าไปนะครับตัวรูปภาพของเราเนี่ยครับมันก็จะไม่ได้หายไปไหนเห็นไหมครับรูปภาพของเราก็จะยังโชว์อยู่อย่างนี้นะครับเราสามารถที่จะสแกนขายต่อนะครับรูปภาพของเราก็จะยังอยู่เป็น background ของเราต่อไปเรื่อยๆนะครับไม่ว่าจะเปิดจะปิดไฟล์กี่ครั้งก็ตาม